เบรกเนื้อหอมฟอร์มชลพิพรรธน์ครับ
วางจากงานวานไทย จะร้อยมาลาย ใบข้าว ห้อยคอสาว จำปา เจ้า เป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่ง ทุ่งละทุ่ง ไทยเด้อ หน้า สวย แดดแรง แก้มแดง
ดาวตลก
ไม่แต่ง
เจอรูปจอครับ
เจ้า
ขอบคุณครับอุตส่าห์ประกาศให้
ไม่เคย แต้มต่อ ดินสอ พอ
สวัสดีพบกับน้องฟอร์มครับผม
ขยันการเรียน นิ้วแค่เชื่อหน้าที่ สิ่งที่ดี ที่ควร เป่า ถนอมอมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่ง ไม้ ปอง ทำลง ก็เข้า เรือ ฟังแม่ เตือน ให้ไตรต่อ หากมีชายไม้ ปองระวังเจอของเหลือเด้ แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา
เขาตกลงเขามั่นกันซะแล้วเหรอคนนี้จะแต่งด้วยใช่ไหมเนี่ย
จะบานคอยพระหรือบานคอยเม ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ ตอนเพ
แหมไฟฟ้าพี่ออกมาแล้วทิ้งกันเลยนะ ไฟฟ้าออกนะพี่ออกมาแล้วทิ้งกันเลยนะ
คอยได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้าน เชื่อโบราณ นี่แหละ หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่ เข้าที่ บ้านเรือนสาตา พูดจาสนอ ตำน้ำพริก
มีมองหางตา
ที เสียงตำที่ จนทุ่ง สะเทือน
ขอบคุณอย่างสูงสำหรับแฟนคลับบ้านน้องฟอร์ม
ขอบคุณจ้ะแม่จ๋า
หวานซะด้วย
ใครจะมีรางวัลให้กับดาวตลก เฮียลูกจอก็เชิญนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้องครับผมเป็นคนมีฐานะครับ
ฐานะอะไรครับ
ยากจน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้
ตัวโจ๊กนะครับ ให้รางวัลได้นะครับผม ขอบคุณครับ
จบแล้วไหม อ่ะขอบคุณครับเสียงปรบมือหน่อยให้กับน้องฟาร์มหน่อยครับกูชอบเป็นคนดีว่ะเฮ้ยมึงจับแยกน้ำให้กูด้วยนะคนนี้
คนไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
นึกว่าจับใส่ถุงแยกน้ำ
รับบทบาทเป็นทางด้านราเชนฝาแฝดกับราชัน
ไอ้หนุ่มคนซื่อ ชื่อราเชน อะไร
กูออกก็มึงเนี่ยพาให้กูผ่องไปด้วย
มันเกิดประเด็น เดียวได้
เสียงดี
มีหัวข้อ พ่อเป็นใคร นี่หัวข้อ
อย่ามามองนี่กูไม่ใช่พ่อ
พ่อเป็นใคร
มึงนึกเป็นพ่อิ
เก ดความสงสัย ตัวข้า
สงสัยซิว่าพ่อเป็นใคร
สงสัย ไม่เสียเวลา ร้องรำ จะรีบไปถาม มารดา
คุณครับเสียงปรบมือ ฟังเดี๋ยวสิจะไปไหนเล่า
ฮะ
มึงจะรีบไปไหนล่ะไอ้นี่
ทำไมอ่ะ
กูยังไม่ได้ร้องเลย กูก็อยากได้ตังค์มั้งเนี่ย
ลิเกมันต้องเล่นไวกระชับแม่แม่เขาหาวง่วงหมดแล้ว
จะดูไหวไง ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวจะเอามอไซค์ขี่เล่นละ
เกินไปนะจะทำอะไรเนี่ย
ก็ลองมังเซ
จะโชว์บ้าง
โอ้โห
คือตัวเองมีดีอ่ะ
ออกมาก็มึงนี่กูผ่องเลยอะ
เสริมกันไป จะโชว์ไหม
เอาหน่อยที่
อ่ะหน่อยหนึ่งนะอ่ะ
นานๆได้มาทีเนี่ย หัวหน้าคณะรับกูอย่างก็ขยะเลยอะ จอดหน้าบ้านปุ๊บไปก็กูเลยว่างั้นหัวหน้า
วักเลย
วักเลยรับมันเนี่ย
ถ้าตื่นทันก็ได้มาถ้าตื่นไม่ทัน
ก็ไม่มาซิ อ่ะเอาสักหน่อย
หน่อยหนึ่งนะ
แต่งหน้าตั้ง6 โมงเย็น หาย5 ทุ่มไป
ขาวหมดแล้ว โอ้โห
10 นิ้ว ประนม ก็
มาเดี๋ยว
เสียงดีในตอนไหนเนี่ย
เสียงดีด้วย
เสียงหวาน
ก้มเมื่อกี้นี้ถึงพื้นแล้วเอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เสียงหวาน
ลองทิ้ง
แต่งหน้าก็หวานใส่ชุดสีก็หวาน
ใช่
ช่วงนี้ไปเช็คมาแล้วมันเริ่มเป็นเบาหวานเลย
ดีแล้วใกล้แล้วนั่นนะคุณแม่ให้รางวัลเลยดูสินะ
โอ้โห
ก้มทีเดียวได้รางวัลเลยโอ้โห เอาละ ไม่ต้องร้องละ
ขอบคุณครับ ที่มีรางวัลน้ำใจ
คลานกันอยู่นี่เอง
มอบให้กับดาวตลกฟันไม่เหลือเจอลูกจอครับ
ครับ เดี๋ยว
หมา
นี่เขามาให้มาลัยเนี่ย จะมัวแต่งอนมาก
ขอบคุณครับแฟนคลับเหมียวนะฮะน้องเหมียวเขาบอกด้วย
ขอแฟนคลับ
ขอบคุณแฟนคลับ ของน้องฟอร์มนะครับ
จ้า
แล้วก็เจ้าภาพอยู่ทางไหนเนี่ย
เจ้าภาพน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ
โอ้ยสุดเว้ย
ไหนอะ ไปไหนนะ
โอ้โห
อ๋อ
ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพครับที่มอบรางวัลครับ
โอ้โห
ต้องกราบให้เหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่า ลำเอียง
ลำเอียงใช่10 นิ้ว
เฮ้ยก่อนกู
อ๋อไม่เห็นไม่ร้องทีจะร้องแทน
เผลอไม่ได้เลยเผลอเป็นแย่งกูเชีย
เห็นร้องแล้วได้เงินดีอะ
เฮ้ยเห็นทับท่ากูจะได้เยอะกว่ามึงไม่เอา
เงินทุกบาททุกสตางค์ครับลูกเชื่อแม่ไปทำอะไรครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปซื้อแพมเพิร์สให้แม่
แม่กูยังไม่ติดเตียง
เดินทางบ่อย
10 นิ้วพระนมต้องลงกราบ สวัสดีครับ พี่น้อง ผมเอ่ยสำเนียง เสียงร้อง มาเป็นทำนอง ที่แน่ หากเจือเล่นไม่ดี ไม่ดื่มไม่ดำ นึกว่าเป็นเวรกรรมของพวกแก
โอ้ จะไปทำไงได้เนาะ
ไม่ดี อ่ะเข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยนะ
เอาสิ
เจลูกจอครับเจลูกจอช่วยอวยพรคุณดูหน่อย
จริงเนี่ย
ครับก็กลับขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ให้รางวัลมานะก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับแล้วก็ให้สุขีสุขังสุขาลังสุขาลู
เฮ้ย เป็นลิเกไหมพูดหยาบคายอย่างนั้นเราต้องเล่นหวานๆ
เฮ้ยไม่ได้หยาบนะสุขีก็สุขสบายสุขทั่วไป
อ๋อไอ้สุขาลัง
อ่ะสุขลังนี่หนมคกไง
แต่ไอ้คำเนี้ยติด
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
สุขีสุขขังก่อนสิ สุขขังก่อน
อ๋อสุขีอะไรนะ
สุขีแล้วก็สุขขัง
ไม่สุขีคืออะไร
สุขีก็สุขสบายสุขทั่วไปนี่แน่
สุขขัง
สุขขังก็หนมคกเนี่ย
อ๋อนมโคก
สุขในรูมันนี่เนี่ยขังเลยเนี่ย
แล้วสุขาลังคืออะไร
สุขลังก็พวกมะม่วงไงเอามาบ่มแล้วสุกในหลัง
แต่ที่ติดใจเนี่ยสุขาลูนี่คืออะไร
เอาก็ข้าวหลามมาเต้นนี่ข้าวหลามนี่ก็สุกในรูเนี่ยมึงจะมาสุกนอกรูอะไรบอม
ถ้าเกิดไหลไปได้ก็ไม่ว่ากัน ใครอยากสุขาลูบ้างไหมล่ะ ไม่ใครอยากกินบ้างไหมข้าวหลาม
มึงก็บอกกันเซ
จะได้รู้
ไอ้นี่จะเอาอะไรข้าวหลามยัดกันเนี่ยมึงอะ
ไปตามหาแม่ ก่อน
ตกใจหมด
แล้วก็ ฮะ
กูนะอายุจะ60แล้วฟ้อง
ตอนที่ตกใจ
มึง
แหมหน้าตาไม่น่าขวัญอ่อนเนาะแกเนี่ย
หัวใจจะวาย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวไปตามหาคุณแม่ไปถามคุณแม่ให้รู้เลยว่าพ่อของฉันนี่คือใคร
สงสัยเซ่
ไปไหม
ไปเซ่ไปด้วยกัน
ราเชนหมายใจที่มาหาผู้เป็นแม่บานชื่น ฉากนี้พบบทบาทการแสดงหน้าของคุณเพ็ญพักแพ่งพร รับบทบาทเป็นบานชื่นซึ่งเป็นแม่ของราเชน กราบขอบคุณอย่างนี้ครับสำหรับทางด้าน ทางคณะเจ้าภาพครับคุณเจ๊เทียนขนมจีนนะครับ ซึ่งให้การเรียกใช้ทีมงานการแสดง
ชีวิตของฉัน บานชื่น ทุกค่ำคืนยังคิด รวงชาติผู้ชายเคยใกล้ ชิดเสมือนชีวิตมีเวร มาถูกสงครามบีบคั้นผัวเมีย จากกัน แสน ไกล เมียต้องหอยหา ร้องไห้ อย่ามองลูกชายรู้เช่น ชีวิตของแม่ มีแต่มองไป เหลือแค่ ลูกชาย ราเช ฉันเองมีชื่อว่าบานชื่น ทุกวันนี้นะ เมื่อ20 ปีที่ผ่านมานั้นเกิดสงครามผู้เป็นผัวคือหลวงชาติ บ้านแตกสลายขาด แตกแยกกันโดยที่หากันไม่เจอ ฉันจำได้ ฉันมีลูกชายอยู่2 คน ยามที่เกิดสงคราม
ราเชนเดินทางมาผู้เป็นแม่
แตกแยกกันมา เหลือเพียงแค่ ราเชนลูกชาย
เช่น
เราเฝ้าเลี้ยงเอาไว้
ไปหาแม่สิเดี๋ยว จะตกหลุมมึงไม่รู้มึงรู้ไหมหลุมอะไรเนี่ย
ฮะ หลุมอะไรอ่ะ
หลุมวางระเบิดฉนวนกาซา
อะไร แม่
โอ้โห ยิ่งเห็นใกล้ๆวันนี้เอง
วันนี้จะแม่จ๋าแม่จ๋า
มึงลูกใครเนี่ย
เฮ้ย
แม่จ๋าแม่จ๋า
ลูกชายของแม่
สบายดีไหมจ๊ะแม่จ๋า
หล่อ
นี่
อะไรของมึง มึงลูกใครเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวถามเอง แม่เป็นไงบ้างสบายดีนะแม่นะ
แม่สบายดีลูก เดี๋ยวนี้ทำไมราเชนของแม่ ยิ่งโตทำไมยิ่งหล่อจังนะลูก
ขอบคุณนะอุตส่าห์ชมหล่อแม่จ๋าแม่จ๋า
เขาชมฉัน
กูชมลูกกู
อะไรวะ
จริงๆมันก็เป็นคำพูดที่ฉันปฏิเสธไม่ได้จ้ะแม่
ทำไมปฏิเสธไม่ได้ล่ะลูก
บางทีฉันก็นอนคิดนั่งคิดว่า
เป็นไง
ฉันจะทำยังไงดีให้หน้าตาฉันมันหล่อน้อยลง
โอ้ยอยากขี้เลอยากขี้เล
ขอบคุณสำหรับผู้หญิง
ไปที่ไหนก็มีแต่คนพูด ฉันเนี่ยกุ้มใจจริงๆถ้ามันมียาดีๆของหมอให้ลดความขี้เหร่เดี๋ยวฉันจะซื้อมากินเลย
เอาไหมเอาอย่างนี้ไหมไม่ต้องไปซื้อยา
เด็ก ทำยังไง
เดี๋ยวกูตะกายหน้ามึงเอง
ไม่ใช่เสือ
ทุยเบื่อความหล่อจะไม่จ๋า
มึงลูกใครวะเนี่ย
เอ๊ะคิดถึงแม่
ราเชน
จ้ะแม่
ทุกวันนี้นะเจ้าลูก ยามที่แม่เห็นหน้าของเจ้า ก็เปรียบเสมือน เห็นพ่อของเจ้า ทุกวันนี้แม่ยังคิดอยู่ตลอดเวลา
คิดอะไร
ราเชน
แม่คิดอะไรอยู่
มีเรื่องบางอย่าง ที่เจ้าทั้งสองคนนั้นคงจะยังไม่รู้ และเป็นสิ่งเดียว ที่แม่อยากจะบอกกับลูกให้รับรู้ในวันนี้
อะไร
เพราะแม่คิดว่าราเชนของแม่ โตพอที่จะรับรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว
ครับ ขอบคุณนะรางวัลมาเรื่อยๆเราเล่นเรื่อยๆนะครับรางวัลหมดเราเลิกนะ
เล่นแถมให้เขาหน่อย
ขอบพระคุณ
ไม่รู้
แฟนคลับน้องปุยนะคะ
เดี๋ยวก็มาเองแหละ
เป็นไงแม่จ้าแม่จ๋า เล่าต่อสิแม่จ้าแม่จ๋า
กูกำลังจะเล่าให้ลูกกูฟังโอ๊ย ราเชน
จ้าแม่
เดี๋ยวเราจะยกเตียงเหลือชั้นเดียวแล้วนะครับนางเราขึ้นไม่ไหว
ไปรับรางวัลลูก
เดี๋ยวคุณแม่สต็อปไปก่อนนะอย่าเพิ่งเล่าเดี๋ยวฉันรับรางวัลก่อน
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ลงข้างล่างเลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านน้องปุยนะครับที่มอบให้น้องฟอร์มนะครับ
อ๋อบ้านปุ๋ยนะครับขอบคุณอย่างสูง
ขอบพระคุณนะคะ
อ้าวแม่ไปไหนเนี่ย
อันนี้ ขอบคุณนะ
มีเรื่องราวบางอย่าง
หล่อเลอะเลือนนะมึงเนี่ย
ถึงวันนี้ราชินีของแม่โตเป็นหนุ่มโตพอที่จะรับรู้เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างได้
ใช่
แม่มีความจริงบางอย่างอยากจะบอกกับลูก
บอกมาเลยแม่
ความจริงแล้วเจ้าไม่ใช่เด็กกำพร้าอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันเจ้าเป็นเด็กที่มีพ่อ พ่อของเจ้า
ใคร
ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป แต่เขาเป็นทหารเป็นแม่ทัพใหญ่ ที่อยู่กับองค์กษัตริย์เทพทองให้นามว่าพ่อหลวงชาติลูก
หลวงชาติ
พ่อกูที่รำมา
ขอโทษที่กูลืมไปกูอินไปหน่อย
จริงเหรอจ๊ะแม่
ครั้งก่อนที่เกิดสงครามรุกรานบ้านเมืองของเรา ครอบครัวของเราต้องบ้านแตกสลายขาดพ่อของเจ้า ก็อุ้มลูกไปหนีไปส่วนแม่ก็อุ้มเจ้ามาเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าอยากจะรู้ ว่าหน้าตาของพ่อเจ้าเป็นอย่างไร เดินทางไปสิลูกไปติดตามหาพ่อหลวงชาติ
ไปไหน
อย่าบอกนะให้ไปอิสราเอลอะ
มึงจะไป
ตอนนี้ลากลับมาหมด
เดี๋ยวเขาได้ส่งศพกลับมา
ลากลับมาหมดนะแม่
แม่มี รูปถ่ายของพ่ออยู่บานหนึ่งนำติดตัวไปผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในรูปคือพ่อของเจ้า เมื่อเจอพ่อหลวงชาติเขาจะรู้ทันที เป็นอะไรมือสั่นแล้วลูก
ฟ
แม่
อร์มเป็นอะไร
พ่อหาย นี่เลยแม่
สมมติสิลูกสมมติ
อ๋อ
มึงนี่กูอุตส่าห์ไม่ทักแล้วเนี่ย
โอเค
กูอุตส่าห์จะเล่นในเรื่องแล้วไม่ทักแล้วมึง
ทำไม 5 4 3 2
action
เมื่อยามใดที่พ่อของเจ้าเห็นหน้าของเจ้าเขาจะรู้ทันทีว่าเจ้าคือลูกของเขาได้ยินไหม
เป็นความจริงนะแม่
เป็นความจริงสิ
เออเลยไป
มึงไม่ต้องร้อง
เออ รีบไปเถอะเดี๋ยวพ่อจะหนีก่อน
อันนี้มึงขยันหรือมึงดีดเนี่ย
กูไม่ได้บอกกัญชานี่มึง
แต่งหน้าเต็มด้วยใส่วิกด้วยนะวันน
ราเชนพร้อมด้วยราชั่ว
เดี๋ยวฉันไปตามหาพ่อก่อน
หมายเดินทางเข้าสู่วังหลวง
โอเคจ้ะแม่
ขอให้คุณพระคุ้มภัยแม่จะรออยู่บ้านนะลูก
จ้ะแม่
แม่ผู้ชมผู้ทรงเกียรติ